อ่าขอเจริญในธรรมนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลานะครับปิยมหาราช อ่าตอนนี้เรากำลังขึ้นเขานะครับเอ่อเพื่อจะไป ศูนย์พัฒนาแคมป์สนนะครับเอ่อไปเทศมหาชาตินะครับ อ่าตอนนี้เรามากันหนึ่งคันรถนะครับอ่าตอนนี้ กำลังขึ้นเขานี่เป็นสภาพของ เอ่อบรรยากาศสดๆนะครับอ่าต้นต้นไม้ภูเขารถ ก็วิ่งผ่านไปนะครับนี่คือบรรยากาศสดๆตอนนี้เวลาก็ ประมาณเก้าโมงกว่าๆนะครับไม่รู้ว่ากว่าเท่าไหร่นะครับ อ่านี่เป็นทางโค้งที่ พอพอที่จะ สภาพอากาศนะครับตอนนี้แดดจ้าร้อนนะครับแต่ว่าขึ้นเขามาก็รู้สึกว่าเย็นกว่าข้างล่างนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะครับ เราขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วโอกาสหน้าค่อย มาสานต่อขอเจริญในธรรม